โฉมงามกับเจ้าชายอสูร Beauty and the Beast ในประวัติศาสตร์จริง สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Black Story รายการที่จะนำเอาเรื่องเล่าในตำนานสุดแปลกในประวัติศาสตร์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าหากพร้อมแล้วเราเข้าไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ หลายคนที่เป็นแฟนภาพยนตร์ของค่ายดิสนีย์ก็น่าจะคุ้นเคยและเคยได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Beauty and the Beast หรือที่คนไทยหลายคนเรียกว่าโฉมงามกับเจ้าชายอสูร ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวที่มีชื่อว่าเบล ซึ่งได้ถูกอสูรร้ายคุมขัง หากแต่ก็ตกหลุมรักความอ่อนโยนและจิตใจที่งดงามของอสูรร้าย ภาพยนตร์เทพนิยายเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าความรักสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แม้แต่คำสาปก็ตาม หากแต่เรื่องราวในประวัติศาสตร์จริง ซึ่งว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเรื่อง Beauty and the Beast นั้น กลับไม่ได้สวยงามเหมือนในภาพยนตร์ที่ได้รับชม จากตำนานสู่เรื่องจริงว่าด้วยเรื่อง Beauty and the Beast กับบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ แม้ตำนานสาวงามกับสัตว์ร้ายจะผูกโยงกับคำสาป แต่ทราบหรือไม่คะว่าในโลกใบนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับสาวงาม ที่จะต้องแต่งงานกับบุรุษ ผู้มีรูปลักษณ์ต่างจากปกติ ต่างกันตรงที่ตอนจบเรื่องนี้ไม่ได้มีเวทมนต์วิเศษและความสุขชั่วนิรันดร เจ้าชายอสูรในชีวิตจริงมีชื่อว่าเปตุส กอนซาวัส ส่วนโฉมงามของเรื่องคือสตรีนามว่าแคทเธอรีน เปตุส กอนซาวัส เกิดในปี 1537 ที่หมู่เกาะแคนารี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสเปน เขาเกิดมาด้วยความผิดปกติทางพันธุกรรม เรียกกันว่าโรคมนุษย์หมาป่า ไฮเปอร์ทิโครซิส ทำให้มีขนยาวขึ้นบนใบหน้า และส่วนต่างๆของร่างกาย ความผิดปกตินี้เกิดขึ้นได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง แต่ถือเป็นกลุ่มอาการผิดปกติที่หาพบได้ยากมาก เปตุสเกิดมาด้วยลักษณะเฉพาะตัวดังกล่าว ทำให้เขาถูกปฏิบัติอย่างเลวร้าย ประหนึ่งสัตว์ ถูกจับขังกรงและให้อาหารที่ไม่ผ่านความร้อน ในปี 1547 เปตุสมีอายุเพียง 10 ขวบ ถูกส่งมอบเป็นของขวัญให้พระเจ้าอองรีที่2 ผู้ปกครองบัลลังก์ต่อจากบิดา เป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส การสะสมมนุษย์ประหลาดหรือที่เรียกกันว่าผู้คนแห่งความสุข เป็นสิ่งที่กษัตริย์ยุโรปให้ความสนใจมาตั้งแต่ยุคกลาง และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางทั้งในสเปน โปรตุเกส ฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆในแถบยุโรปอีกมาก ผู้คนประหลาดที่ถูกรวบรวมไว้ในราชสำนัก สามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันคือ 1. บุคคลที่มีรูปร่างภายนอกผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น ผู้มีอวัยวะผิดรูป ตัวสูงเกินไป หรือเตี้ยเกินไป รวมไปถึงผู้ที่มีสีผิวแปลกประหลาดไปจากชาวยุโรป 2. บุคคลที่มีจิตใจผิดปกติ เช่น ผู้มีจิตวิปลาส 3. ผู้มีความสามารถในการเล่นตลก แสดงความคิดเห็นในรูปแบบที่ดูแปลกประหลาด สร้างความขบขันให้ราชสำนัก การเก็บสะสมมนุษย์ที่มีรูปร่างต่างไปจากความคาดหวังของสังคม ไม่ใช่การกระทำที่แสดงถึงความชื่นชม แต่เป็นการบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่บิดเบี้ยวของมนุษย์ ตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบของราชสำนัก อองลีที่สองเมื่อได้รับเปตุสเป็นของขวัญ ก็มีความสนใจในความประหลาดของเด็กชายเป็นอย่างมาก ถึงขนาดตัดสินใจว่าจะลองให้การศึกษาแก่เด็กชาย เพื่อคอยดูว่าเปตุสคนนี้จะมีความสามารถทางด้านสติปัญญาเหมือนมนุษย์ปกติหรือไม่ ปรากฏว่าเปตุสไม่เพียงสามารถอ่านออกเขียนได้ แต่ยังมีความสามารถเชี่ยวชาญถึง 3 ภาษา รวมไปถึงภาษาละติน ทำให้กษัตริย์อองรีมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก อนุญาตให้เปตุสสวมใส่เสื้อผ้าหรูหราเหมือนขุนนาง ทานอาหารอย่างดี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นตัวเขาก็มีสถานะเป็นเพียงของสะสม เพื่อความสนุกสนาน ขาดอิสระ และไม่ได้รับความเคารพเทียบเท่าข้าราชบริพารคนอื่นๆ หลังจากกษัตริย์อองรีที่สองสวรรคต ราชินีแม่ม่ายของพระองค์ พระนางแคทเธอรีนเดอเมดิชี ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการ ครองอำนาจในนามของลูกชาย ควีนแคทเธอรีนมีความสนใจที่จะรู้ว่า หากอสูรหน้าตาอัปลักษณ์ได้แต่งงานกับสาวงาม ลูกๆของเขาจะออกมามีหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อคิดได้ดังนั้น ราชินีจึงมองหาสาวงามในวัง และได้เลือกเอาหนึ่งในสาวใช้ที่มีใบหน้าสวยงาม นามว่าแคทเธอรีน มาเป็นเจ้าสาวของเปตุส เจ้าสาวคนงามรู้สึกอย่างไรกับเจ้าบ่าวที่มีใบหน้าอัปลักษณ์ เราไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เชื่อว่าแคทเธอรีนน่าจะมีความเห็นใจ และคงรักใคร่เปตุสอยู่บ้าง เนื่องจากทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันนานกว่า 40 ปี และมีลูกด้วยกันมากถึง 7 คน 4 ใน 7 สืบลักษณะทางพันธุกรรมของบิดา ควีนแคทเธอรีนมีความพอใจเป็นอย่างมากเมื่อได้เห็นผลลัพธ์ ทรงได้มีรับสั่งให้ส่งครอบครัวตัวประหลาดไปทัวร์ราชสำนักต่างๆทั่วยุโรปเพื่อสร้างความสนุกสนาน ลูกๆของเปตุสกับแคทเธอรีนได้สวมใส่เสื้อผ้าหรูหราเหมือนราชนิกูล นักวิทยาศาสตร์สนใจเด็กตัวน้อยที่เกิดมามีรูปลักษณ์แปลกประหลาด และได้ทำการศึกษาพวกเขาประหนึ่งเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ ครอบครัวของเปตุสและแคทเธอรีนย้ายมาอาศัยในราชสำนักปามาที่อิตาลี ซึ่งดยุคแห่งปามารู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ได้ครอบครองครอบครัวสุดประหลาด กระทั่งพรากลูกๆทั้งสี่ที่มีรูปลักษณ์เหมือนบิดาออกจากพ่อแม่ เพื่อส่งตัวพวกเขาไปเป็นของบรรณาการให้ราชสำนักอื่นๆ ส่วนลูกอีก3คนที่มีสภาพร่างกายปกติ ไม่มีบันทึกหรือภาพวาดของพวกเขาหลงเหลือต่อให้ศึกษาในปัจจุบัน โรเบอร์โต ซัปเพรี นักประวัติศาสตร์ชาวอิตาลีที่ศึกษาเรื่องราวของเปตุสกล่าวว่า ถึงชีวิตที่เหมือนจะสุขสบาย แต่ไม่สามารถเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้ของครอบครัวนี้ว่า ไม่เชิงถูกกักขัง แต่ก็ไม่เคยมีอิสระ แคทเธอรีนกับเปตุสใช้ชีวิตบั้นปลายในหมู่บ้านเล็กๆที่อิตาลี แคทเธอรีนจากไปในปี 1623 ส่วนเปตุสไม่มีบันทึกเกี่ยวกับการตายของเขา เป็นไปได้ว่าเปตุสไม่ได้รับพิธีกรรมสุดท้าย Last Rite ซึ่งเป็นศีลระลึกที่ชาวคาทอลิกได้รับเมื่อสิ้นสุดชีวิต ดังนั้นจึงไม่มีบันทึกการตายของเขาถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูลของตัวเมือง เรื่องราวของแคทเธอรีนกับเปตุสไม่มีทั้งแม่มดใจร้าย ไม่มีคำสาป และไม่มีอสูรกาย แต่เส้นทางชีวิตของทั้งสองกลับเลวร้ายยิ่งกว่าตำนานเรื่องไหนที่ได้กล่าวมา เรื่องนี้อาจสอนให้รู้ว่าชีวิตจริงของบุคคลในประวัติศาสตร์เลวร้ายไม่น้อยไปกว่าเรื่องราวต่างๆในเทพนิยาย เอาล่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับโฉมงามกับเจ้าชายอสูร Beauty and the Beast ในประวัติศาสตร์จริง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาเล่าให้ฟังแล้วล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ